สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการต๊อกแต๊กคุยข่าว รายการที่จะนำเสนอข่าวร้อนแรงในช่วงนี้
วันนี้อยู่กับดิฉันมนัน
และดิฉันนางสาวนภัสรินทร์ติงอะ
และวันนี้ค่ะที่เราจะมาเล่าเกี่ยวกับอะไรคะคุณณภัส
เป็นข่าวเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะคุณมนัน จากกรณีดราม่าร้อนแรงกระเป๋าแบรนด์เนมแฮร์เมสราคาเกือบครึ่งล้าน เมื่อหญิงสาวรายหนึ่งขายให้ร้านค้าที่ดูน่าเชื่อถือ แต่แม่ค้ากลับบอกว่าเป็นของปลอม ไม่คืนกระเป๋าให้ และยังใช้ปากกาเขียนลงไปบนกระเป๋า โดยมีเดิมพันว่าหากเป็นของแท้จะโอนเงินคืนให้สองล้านบาท เปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์และยังเลิกเป็นกระเทยอีกด้วยนะคะคุณมนัน แต่ต่อมาหลังจากนั้นกูรูกระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้ตรวจพิสูจน์ และยืนยันว่าเป็นของแท้ แม่ค้าได้โอนเงินคืน สามจุดแสน บาทให้กับลูกค้า แต่อีกฝ่ายไม่รับ ยันจะรับเงิน สองล้านบาท และขอให้เปลี่ยนชื่อเป็นสรพงษ์ตามที่ลั่นวาจาค่ะ
ล่าสุด ยี่สิบสอง ธันวา แม่ค้าทีน่าระบุตนเองว่าได้เปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์เนตรระหงษ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าว แล้วทำไมถึงเปลี่ยนเป็นประยุทธ์คะ
เพราะว่าสอเสือเป็นตัวกาลกินีค่ะ สรพงษ์จึงไม่เหมาะ โดยที่เจ้าตัวได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ตนเกิดในปีที่ใช้สอเสือไม่ได้ ถ้าใช้ก็จะดุมากและเป็นกาลกินีค่ะ ตนก็เลยจะขอเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นประยุทธ์เนตรระหงษ์แทนค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปข่าวพร้อมๆกันเลยนะคะ
ท่านผู้ชมครับกรณีของทีน่าซึ่งเป็นแม่ค้า รับซื้อแล้วก็ขายกระเป๋าแบรนด์เนม
อืม
เกิดประเด็นก่อนน้องชมพู่คงจะจำได้
ค่ะ
และสุดท้าย มันเป็นของจริง ไอ้ที่ทีน่าบอกว่าของปลอมแล้วไปเขียนว่าปลอม
แล้วก็ประกาศเลยให้สองล้านจะเลิกเป็นกระเทยด้วย
อืม
แล้วต่อไปจะไม่มีทีน่าแล้วจะมีสรพงษ์
จะเปลี่ยนกลับไปเป็นสรพงษ์
พูดถึงขั้นบอกให้คุณหมอเอาอวัยวะเพศมาใส่กลับด้วย
มันกลับไม่ได้ดิ
ตอนที่ประกาศอะค่ะ
ท่านี้ท่านผู้ชม สิ่งที่เธอบอกหลังจากที่มีสถาบันต่างประเทศยืนยันว่ามันของจริง ภาษาชาวบ้านเขาเรียกแท้ยันกล่อง
ค่ะ
ของพวกนี้เห็นบอกต้องเก็บกล่องใช่ไหม
ต้องเก็บกล่องไว้เก็บถุงไว้
อ่ะ ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เจ้าตัวโพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก ท่านผู้ชมครับ เธอเขียนอย่างนี้ ตกลงเคยรับปากว่าจะกลับไปเปลี่ยนเป็นสรพงษ์เดิมเนี่ยชื่ออะไรนะ
มงคล
มงคลศักดิ์
ศักดิ์มงคลศักดิ์เป็นชื่อที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ตั้งแต่ต้น
นะฮะแล้วมาสรพงษ์ได้ยังไงไม่แน่ใจแต่เธอท้าทายว่าเอา เอาอย่างนี้ทีหน้ากลับไปใช้ชื่อสรพงษ์เลย เมื่อวานที่โพสต์ข้อความ เกิดปีที่ใช้สอไม่ได้ค่ะ ถ้าใช้จะดุมาก กาลกินี ปอเท่านั้นจะชนะทุกอย่าง ลุงตู่หนูขออนุญาตนะคะ ประยุทธ์เนตรระหง คือโชคดีมีความสุขจบ เธอเปลี่ยนไปใช้ชื่อประยุทธ์
ค่ะ
นามสกุลเนตรระหง แปลความว่าโชคดีมีความสุขจบ แล้วเธอบอกสอเสือมันเป็นกรกฎี
ใช้ไม่ได้ต้องปอปลาเท่านั้นที่จะชนะทุกอย่าง
ทำไมถึงไปคิดว่าปอปาชนะทุกอย่าง และเห็นมีคลิปนี่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัวด้วยนะ
ใช่คือในคอมเมนต์น่ะเจ้าตัวโพสต์คลิปเสียงที่ไปถามอาเหล่ากงถึงการใช้ชื่อประยุทธ์ว่าดีหรือไม่ค่ะ
อืม
เหล่ากงว่าเสียงวางหมิงซื่อ ประยุทธ์เห่ามา ประยุทธ์เห่ามา หมกงโอเคเคยอีฮะ เหล่ากงว่าเสียงวางหมิงซื่อ ประยุทธ์เห่ามา ประยุทธ์เห่ามา
มันยังไงน้องไบร์ทฟังดูแปลกๆ
ก็คือพูดเป็นภาษาจีนน่ะนะคะแล้วก็ถามเหล่ากงว่าประยุทธ์เห่ามาก็คือภาษาจีนจะแปลว่าประยุทธ์ดีไหมชื่อประยุทธ์ดีไหมแล้วปรากฏเหล่ากงตอบมาว่าเห่ามาก็คือดี
ถามมาเหล่ากงอ่ะ พอประยุทธ์ห่างมา
ประยุทธ์เห่ามา
คือผมจีนแต้จิ๋วไม่ไม่คุ้น ไม่แน่ใจว่าจีนอะไร
เสียงวางหมิงซื่อ
เอาที่ปรึกษาอากงอาเหล่ากงแล้วน่ะ
ค่ะ
ประยุทธ์
ประยุทธ์เห่ามา หมกงโอเคเคยอีฮะ
แต่ถ้าพูดกันตรงๆ
เรา
เธอไม่ทำตามสัญญานะ
ค่ะ
น้องไบร์ทนี่พูดแทน ลุงตู่เลย รับปากเอาไว้ว่าจะเป็นสรพงษ์
ค่ะ
สอเสือเป็นกรณีก็ปรพงษ์สิ
อืม
ใช่ไหม